เติมให้เว้นอีกอ่ะเซเว่นอ่ะแล้วเดี๋ยวหนูกลับไปกินน้ำที่บ้านนะลูกนะเออกินซะกินซะเอาเว้นมากินเร็ว แล้วเดี๋ยวตอนเย็นแม่เอาไปให้กินอีก เออกินซะลูกกินซะ เออแล้วอย่าเกานะเมื่อวานแม่ราดยาม่วงให้แล้วนะ ดีขึ้นเยอะแล้วลูกเออ กินซะลูก เดี๋ยวแม่ไปหาหมาต่อแล้วนะ กินน้ำแข็งนะลูกนะเดี๋ยวแม่เอาข้าวให้กินนะลูก จ้ะโอเค ลูกมากินข้าวลูกอะจุยอะจุยอะจุย อะจุยอะจุยอะจุย อะจุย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 
กินของใครของมันอย่าแย่งกันลูก
ตาลตาลกินข้าวลูก ตาลเอ้ย แม่แดงมาแล้วแม่แดง
นี่ตัวผู้
มาตัวเล็กมาแล้วตัวเมียค่ะ แม่ตาล แม่ตาลกินข้าวลูกกินข้าวแม่แดงกินข้าวลูกตาลมากินข้าวตาลเขาชอบนอนกินฉายเดี่ยวเดี๋ยวแม่เอาให้ลูก ตาลเดี๋ยวรอเดี๋ยว ตาลกินตาลกินกินเนี่ยมาม่าให้ต่างหากเลยนอนกินไปนอนกินไปน่ะเออน่ะน่ะน่ะกินไปลูก ของตาลเลยลูกแม่แดงกินพี่วัวกินลูกดาวกินลูกดาวชอบนอนกินเนี่ยตาลเขาชอบนอนกินอย่างเงี้ยเนี่ยเขาชอบนอนกิน เอากี้กินเร็วกี้กินเร็วดางกินเร็วเนี่ยแม่เอาให้แล้วเร็วๆ กินเร็วๆกินเร็วๆลูก คนสวยอ่ะ คนสวยกินกินอ่ะกิน อ่ะแม่วางให้ กินเลยลูกกินเลยลูก คนสวยกินเลยกินเลยกินเลย กินเลยลูก เออ กินเร็วๆกินเร็วๆสวยกินเลยลูก เอาแม่รอเร็วๆจะกินหรือเปล่าเธอ เอาเร็วๆคนสวยกินเร็วๆค่ะโอ้ต้องเห็นหน้าแม่ลูกถึงจะกินเหรอคะ อ่ะกินเร็วๆคนสวยกินเร็วๆเอาแม่รอลูก โอ้ยเหนื่อย แม่เอาไปแขวนด้วยตรงนั้นที่คนสวยนะตรงรั้วสเตนเลสอ่ะ คนสวยเดี๋ยวไปดึงมากินนะ โอ้ยเหนื่อย กินไหมลูกกินไปลูกแม่รักหนูลูก สวยกินเร็วๆแม่รอลูกแม่รอเร็วๆกินเร็วๆกินเร็วๆเออกินซะ เออจุ๋ยอะจุ๋ยดูอ้อนแม่ดูอ้อนแม่ที่กินเร็วๆกินเร็วๆ เอาด่างกินเร็วๆด่างกินเร็วๆแม่วางกล่องกระดาษไว้ตรงนั้นนะด่างไปกินด้วยนะ เออเร็วๆเร็วๆด่างกินเร็วๆกินซะด่างกินซะ เออกินซะลูก มันพี่กินเร็วๆกินเร็วๆแม่รอแม่รอเร็วๆเร็วๆกินเร็วๆอ่ะด่างกินลูกด่างกินซะ ด่างกินซะลูกกินซะลูกกินซะ กินเร็วๆเออมีอาหารเม็ดกินอ๋อจะบอกแม่ใช่ไหมอ๋อโอเคแม่สบายใจแล้วลูกนะคนสวยอยู่ตรงนี้นะโอเคลูก เออมีอาหารกินแม่ดีใจแม่สบายใจแล้วลูก จอยกินเร็วๆแม่รอลูก แม่รอแม่รอจอยกินเร็วๆลูก กินเร็วๆลูก กินเลยลูกกินเลยลูก ขอบคุณน้องคุกกี้นะคะ ที่ส่งมาให้เยอะแยะเลย อันนี้เป็นรสเนื้อวัว ของอังกฤษนะคะ ขอบคุณน้องคุกกี้นะ กินไหมลูก ขอบคุณแม่คุกกี้นะ แม่คุกกี้เขาเนี่ยเขาส่งมาจากอังกฤษเลยนะเนี่ยลูกนะเอาเปล่า น้ำตาลยังไม่รู้อะไรเนี่ย เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่าเอาจืดเอาจืดอันแน่อันแน่เดี๋ยวแม่แกะให้เดี๋ยวแม่แกะให้แม่แดงเอาไหม อันนี้แม่แกะให้เอาเปล่าดาวเอาเปล่านี่แม่ให้น้ำตาลครับ อันนี้แม่ให้พี่วัวค่ะ อันนี้แม่ให้ดาวค่ะ แม่แดงคะ อันนี้แม่ให้แม่แดงค่ะ มาจากอังกฤษเลยนะลูก ตาลกินขนมไหมลูก เอาเปล่า อ่ะ อันนี้แม่ให้แม่ตาลค่ะ เอาไหนอ่ะ ให้เลือกเอาไหน อ่ะ ตัวเล็ก ตัวเล็กเอาขนมไหมคะ มาจากอังกฤษนะ ขนมอันเนี้ย เอาป่ะ เออ อ่ะ หล่นแล้วลูก ตัวน้อยกินนะลูก แม่คุกกี้เขาเอาส่งมาจากอังกฤษเลยนะเนี่ย กินลูกกิน อันนี้ของน้ำตาล อันนี้ของน้ำตาลลูก หลบไปก่อนลูก อันนี้ของน้ำตาล อ่ะ พี่วัว อันนี้ของพี่วัวค่ะ อุ้ย เบาๆสิลูก อันนี้ของดาวค่ะ อ่ะ อันนี้ของแม่ตาลค่ะ อ่ะ แม่แดงคะ อันนี้ของแม่แดงค่ะ อ่ะ ตัวเล็กคะ โอเค สามสีแม่มาแล้วลูก อ่ะแม่ให้ลูก อ่ะแม่ให้ลูก อ่ะเร็ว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 อ่ะสามสีแม่ให้ลูกเร็ว กินเร็วเร็วเร็วอ่ะเร็วเร็ว เดี๋ยวดูสามสีมาแล้ว สามสีมาแล้ว อ่ะเดี๋ยวจุยจุยอันนี้จุย อ่ะกินลูก เนี่ยกินนี่ลูก โอ้ดีใจให้ลูกเร็ว แม่ให้ลูก ตัวน้อยกินลูก กินซะลูก น้ำตาลครับ อ่ะแม่หมามาให้หมามาให้ อ่ะหมามาให้
เอาขาลงมา เอาขาลงมา ขาลงมา
แพท
แทรกไว้
ขับผ่านแล้วหนูก็บีบแตรแล้วเขาก็เลยวิ่งตามมา
กินซะลูกกินซะ
เอาตัวไปแทรกไว้ใน ท้องใต้ตูดรถ
กินซะลูก โอ้ยแม่คิดถึงสามสีจังเลยลูกเอ้ยอะจุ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 ยไอหมานี่แม่เข้าไปตามในโปรช็อปก็ไม่เจออะจุยอะจุย โอ้กินลูกกิน
บอกน้อยแม่
อ่ะ อันนี้แม่ให้น้ำตาลลูกอ่ะ อะไรอะไรติดปากเอาแม่เอาออกสิอ่ะอ่ะ อ่ะแม่ให้น้ำตาลอ่ะจุยอะจุย อ่ะอันนี้แม่ให้ดาวอ่ะ อ่ะ นี่แม่ให้น้ำตาลลูกอ่ะป่ะเอาป่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะแม่แจกขนม อ่ะแม่แจกขนม อ่ะพี่วัวคะ อ่ะพี่วัวคะขนมแม่ให้ลูกอายุย เอาป่ะอ่ะตาน่ะเอ้ยไม่ใช่ ดาวอ่ะอายุย ไหนใครจะเอาอีกลูกอ่ะพี่วัวมาให้ลูก อ่ะตัวเล็กอ่ะ ตัวเล็กอ่ะจะเอาอย่างอื่นเหรออ่ะแม่แดงอ่ะ อ่ะแม่แดงอ่ะแม่ให้ลูก ได้นะ อ่ะแม่แดงอ่ะ ตัวเล็กอ่ะ อ่ะพี่วัว พี่วัว ดำมาหาแม่มาอายุยอายุยอายุยลูกอายุย ไหนไหนใครจะขนมอีกอ่ะมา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 ให้ขนมลูกมามาให้ขนมลูกอ่ะมามาให้ขนมลูกอ่ะ มามาให้ขนมลูกอ่ะ ดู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 เล่นกับหมาม่าสิ ดูเล่นกับหมาม่าสิอายุยสวัสดีครับ หิวข้าวใช่ไหมลูกอ่ะมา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  มาลูกมาเอาวันนี้แม่มีขนมแท่งให้ด้วยเนี่ย กินอุ้ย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 เหี้ย โอ้ย อ่ะอันนี้ของดำลูก กินลูก กินซะลูกกินซะ กินซะลูกกินซะ กินลูกกิน ขอบคุณแม่คุกกี้นะแม่คุกกี้เอาขนมมาจากอังกฤษให้หนูนะนะ กินข้าว โอ้ยนี่เนี่ยหมอมาเอาหันเม็ดวางไว้ตรงนี้นะลูกนะนี่เนี่ยมาครับมาครับเนี่ย มาครับเนี่ย หมอมาวางไว้ข้างในนะลูกหนูไปกินข้างในตรงนี้นะลูกนะ นะ หมอมาวางไว้ข้างในนะลูก ไปกินนะลูกนะ แม่ไปแล้วลูกบุญรักษาพระคุ้มครองนะขี้เลื้อนเดี๋ยวก็หายแม่ป้อนเน็ตกาดไปละ ปัด เอ้ยตัวนี้สวัสดีเป็นสวัสดีแม่ก่อนสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนเร็วๆสวัสดีครับแม่ก่อน ไหนสวัสดีแม่ยังจุ้ยสวัสดีแม่ก่อนเร็วๆสวัสดีแม่ก่อนสวัสดีก่อนเร็วนั่งลงสวัสดีก่อนสวัสดีค่ะโอเคโอเคไปกินข้าวต่อปะ แม่ไปแล้วลูกอ๋ออยากกินขนมใช่ไหมมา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 ดูกระดิกหางอะจุ้ยจุ้ย บังเอิญบอกแม่อยากกินขนมจังเลยมามาเดี๋ยวแม่ขนมให้ลูกเดี๋ยวรอเดี๋ยวตัวนี้ก่อน อ่ะ แม่ให้บังเอิญ อ่ะแม่โยนนะคะ กินเลยลูก เอ้ยบังเอิญบอกแม่หนูชอบกินขนมอร่อยจังเลย อร่อยจังเลย อร่อยไหมคะบังเอิญเดี๋ยววันอาทิตย์แม่มารับหนูไปรักษามะเร็งนะคะ แม่ให้บังเอิญอีกอันหนึ่งอ่ะแม่โยนให้ลูก กินลูกกิน กินเลยลูก แม่เติมน้ำให้หนูแล้วนะคะเนี่ยแม่เติมน้ำให้สะอาดแล้วเต็มเต็มแล้วนะคะเนี่ยน้ำเต็มเลยหนูมากินน้ำนะลูก นะลูกนะ แม่เติมน้ำให้แล้วนะลูก เอาหนมมีก็เปล่า อ่ะแม่ให้ลูกอ่ะ แม่อยู่นะ อร่อยไหม อร่อยไหมเออบังเอิญบอกแม่อร่อยจังเลย อร่อยจริงๆเลย ให้บังเอิญนะคะอ่ะเอาเลยลูก เอาเลยลูก เอาเลยลูก ขนมแม่ให้ลูกอ่ะเอาเลยเอาเลยเอาเลยเอาไปกินลูกเอาไปกินเล่นลูกเออเออเออ เออเออเอาไปกินลูกเออไป เอาไปกินข้างในไปลูกไป ไป เอาไปเลยลูก เอาไปกินข้างในลูกไปแม่ให้ เอาป่ะ อ่ะแม่ให้บังเอิญอีกอันเนี่ย สองอัน แม่ให้สองอันเอาไปกินนะเออแม่ไปแล้วนะลูก อร่อยนะแล้วเดี๋ยววันอาทิตย์แม่มารับหนูไปรักษามะเร็งนะหนูจะได้หายนะ รักษาหายแล้วเดี๋ยวหนูมาอยู่ที่เดิมตรงนี้นะลูก แล้วใช่ไหม แป๊บหนึ่งนะคะ อยู่แล้วใช่ไหมแม่เก็บอุนจิแล้วเดี๋ยวแม่ล้างพื้นให้นะแม่กวาดพื้นให้สะอาดแล้วคราวนี้เหลือล้างพื้นอย่างเดียวนะเก็บอุนจิละ5 ทุ่มละอ่ะอาหาร เนี่ย เดี๋ยวแม่ใส่อันนี้ให้ด้วย อันนี้ของโปรดใครคะของโปรดคนท้องจุยจุยเดี๋ยวแม่เทใส่ในนี้ให้ก่อนของโปรดคนท้องนะ Pedigree high protein อ่ะเดี๋ยวรอเดี๋ยวลูกรอเดี๋ยว แม่เทให้ละอ่ะ คนก่อน อ่ะมาลูกมา อ่ะกินเลยลูก มี Pedigree ด้วยกินก่อนวันนี้แม่มีขนมให้ด้วย อ่ะกินซะลูกกินซะเออดูกระดิกหางดูกระดิกหางอ่ะยุ้ยกินลูกกิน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 ลูกกินซะ พรุ่งนี้วันพระแม่มาดึกนะคะ นะวันพระพรุ่งนี้แม่มาดึกนะลูกอ่ะกินไปเดี๋ยวแม่มีลูกชิ้นให้ด้วย มีขนมของแม่คุกกี้ส่งมาจากอังกฤษด้วยนะเดี๋ยวแม่เอาให้นะลูกแป๊บนึงนะคะ แม่มีลูกชิ้นให้อ่ะ อ่ะ B2 อ่ะอันนี้ของ B2 อ่ะอันนี้ของแม่ของคนท้องอ่ะ อ่ะ อ่ะ เดี๋ยว อ่ะ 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 เดี๋ยวนะลูกเดี๋ยว มันหมดแล้วเดี๋ยวแม่นั่นให้ หมดแล้วลูกแป๊บนึงเดี๋ยวกินต่อท้องตัวเล็ก B2 นี่อันนี้แม่คุกกี้ส่งมาจากอังกฤษนะ เดี๋ยวแม่จะเอาให้หนูกินนะโอเคนะลูก ดูใจร้อนใจร้อนใจร้อนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนี่ขอบคุณแม่คุกกี้นะคะ ขอบคุณแม่คุกกี้นะคะแม่คุกกี้อยู่ที่อังกฤษนะเนี่ยส่งมาให้นะแป๊บหนึ่งนะลูกนี่แม่คุกกี้ให้นะอ่ะตัวเล็กอ่ะ อ่ะ B2 อ่ะคนท้องอ่ะขอบคุณแม่คุกกี้นะคะ อร่อยอร่อยแม่ให้คนท้องอ่ะอันนี้อ่ะ B2 อ่ะตัวเล็กคะ ตัวเล็กคะอ่ะตัวเล็กคะ อ่ะมา อ่ะ B2 หมดแล้วเหรอคะอ่ะมาอ่ะ อ่ะตัวเล็กอ่ะตัวเล็กคะอ่ะคนท้องคะคนท้องคะอ่ะโอเคโอเค หมดแล้วลูก โอ้หล่นแล้วลูก คนท้องคะหมดยังคะ คนท้องหมดยังคะคนท้องหมดยังลูก คนท้องหามาม่าคนท้องมาโอ้ลูกโอ้ เดี๋ยวแม่ล้างพื้นแล้วลูกลูก คนท้องคะคนท้องคะลูกคนท้องคะอันนี้แม่ให้ลูก สิ ดูสิดูสิคนท้องอะจุยอะจุยแม่ยังตามหาข้าวปุ้นไม่เจอเลย อาทิตย์หนึ่งแล้วเนี่ย ตัวเล็ก บีสองคนท้องคะ ล้างพื้นเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆสะอาดแล้วค่ะเดี๋ยวกวาดก่อน เดี๋ยวว่าจะเช็ดตัวให้น้องเตรียมถังน้ำละ อันนี้ นี่น้ำเมื่อกี้ล้างถังเพื่อนๆล้างสะอาดละแล้วก็เทน้ำทิ้งล้างพื้นแล้วก็เอาน้ำเนี่ยใส่เข้าไป เอาน้ำในถังเนี่ยที่ว่าเปิดให้คลอรีนมันระเหยแล้วก็ตกตะกอนใส่เข้าไปแล้วนี่น้ำจะสะอาดน้ำกินน้อง อันนี้ก็เติมเต็มถังแล้วเปิดให้คลอรีนมันออกคราวนี้ก็ของเล่นนี่ล้างให้สะอาดแล้วค่ะ ล้างสะอาดหมดละ อันนี้เดี๋ยวจะเช็ดตัวให้น้องเดี๋ยวกวาดพื้นก่อนโอ้ยเหนื่อย กวาดพื้นก่อนนะ ตัวให้สะอาดแล้วแล้วก็แม่ก็ปูที่นอนให้แล้วนะคะอาหารแม่ก็ตักให้แล้วของเล่นอยู่นี่สะอาดหมดแล้วนะคะโอเคไหมคะ คราวนี้แม่เช็ดตัวให้สะอาดแล้ว เที่ยงคืนแล้วแม่ปวดฉี่แล้ว <laughs> อันฉี่มาชั่วโมงนึงแล้ว นี่ค่ะเพื่อนๆเช็ดตัวให้สาม เนี่ยน้ำขุ่นหน่อยเพราะว่าวันก่อนเพิ่งเช็ดตัวนะโอเค เดี๋ยวแม่เอาขนมให้คนละแท่งแล้วแม่ไปแล้วนะคะ แม่ให้ แม่ไปแล้วลูก เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันลูกพรุ่งนี้แม่ไปทำบุญวัดยานเอาบุญมาฝากนะคะฝันดีลูกคุณนายให้แบบกูดีมค่ะเรียบร้อยแล้วนะลูกเที่ยงคืนกว่าแล้วแม่ปูที่นอนให้นะคะแม่รักหนูลูกโอ้ลูกแม่รักหนูนะเช็ดตัวให้สะอาดหมดแล้วนะคะเนี่ยสะอาดหมดเลยนะเนี่ยแม่เช็ดตัวให้ดูดูอุ้ยสะอาดหมดแล้วนะทุกตัวนะคะดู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  ฝันดีลูก เจอกันนะลูก ห้องสะอาดหมดแล้วนะแม่เก็บเรียบร้อยแล้ว นะพรุ่งนี้เจอกันนะลูกน้ำสะอาดหมดแล้วนะ แม่ปูที่นอนให้แล้วฝันดีนะคะ Good night have a good dream ลูกพรุ่งนี้เจอกันค่ะ นะ เที่ยงคืนกว่าแล้วแม่รักหนูนะลูกพรุ่งนี้แม่มาดึกนะลูกนะพรุ่งนี้แม่ไปวัดยานแม่ไปให้ข้าวหมาจรเติมน้ำทั้งถนนแล้วเดี๋ยวแม่บุญมาฝากนะคะ อาหารแม่เทแล้วกินนะลูกโอเค